แกงกะหรี่หมูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูเนี่ยลงไปนะครับ แนวจี่นะฮะทอดน้ำมันน้อยๆนะไม่ต้องน้ำมันเยอะนะฮะจี่ลงไปนะครับ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ จนหมูเนี่ยนะครับเหลืองเลยนะฮะสังเกตนะฮะชิ้นใหญ่พอควรนะ ไม่ต้องหมักอะไรทั้งสิ้นนะหั่นแล้วก็ตั้งกระทะจี่ได้เลยนะครับ จนหมูนะครับเริ่มเหลืองนะฮะแล้วก็กลับด้านนะฮะ เอาด้าน ลง หลังจากนั้นพอสุกนะฮะทั้งหมดไม่สุกสิพอเหลืองนะฮะแค่เหลืองนะเราก็เอาหมูออกนะฮะจากกระทะนะครับ ค่อยๆ ตักหมูออกนะครับคีบก็ได้นะฮะน้ำมันจะได้เหลืออยู่หลังจากนั้นนะฮะเราจะใส่นะครับ ขิงลงไป อันนี้เป็นขิงกับกระเทียมนะฮะ สับนะฮะเล็กๆเลย แล้วก็ผัดนะฮะผัดกับน้ำที่เราเพิ่งทอดหมูเมื่อกี้นี่แหละ เสร็จแล้วก็คือผัดลงไปให้มันหอมนะฮะ ค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆนะฮะ จนมันหอมนะครับเหลือง แล้วก็เริ่มที่จะเหมือน น้ำตาลขึ้นนิดนึงเราก็ใส่หอมใหญ่สับนะฮะที่เราได้สับเอาไว้นะครับ หอมใหญ่นี่ใช้เยอะหน่อยนะเพราะว่ามันเป็น texture ทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ใน ตัวแกงกะหรี่เรานะฮะ เพิ่มความหวานด้วยหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ อันนี้แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนหอมเนี่ยเละเลยเห็นไหมฮะ หอมใหญ่กระเทียมนะครับ แล้วก็ขิงเนี่ยเละลงไปในนี้แล้วก็จะเริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะใส่ผงกะหรี่ลงไปนี่ฮะใส่ลงไปเลยในตัวที่หอมใหญ่ที่ผัดไว้เนี่ย แล้วก็คลุกนะฮะนาทีนี้เนี่ยกลิ่นแกงกะหรี่เนี่ยหอมเตะจมูกขึ้นมาเลยนะครับ จากกระทะนะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะฮะหลังจากนั้นเราเติมน้ำสต๊อกนะฮะไก่นะครับที่เราต้มเอาไว้นะฮะหรือว่ากระดูกหมูก็ได้เติมลงไปนะครับแล้วก็ ให้มันข้นๆคลักๆแบบนี้นะฮะยังไม่ต้องน้ำเยอะนะ ถ้าน้ำเยอะเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้นนะ ใส่แค่ประมาณนี้พอหลังจากนั้นเราก็เอาหมูที่เราจี่ไว้ตอนแรกเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งกับแครอทที่เราหั่นไว้นะฮะ ทั้งมันฝรั่งทั้งแครอทเนี่ยผมจะใช้ การหั่นนะครับ แบบใช้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปอกเปลือกแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะเละ มากเวลากินเนี่ยมันจะเคี้ยวไม่ค่อยโดนนะครับผมก็ขัดนะฮะใช้แปรงขัดล้างออกไปเพื่อให้มันสะอาดนะฮะหลังจากนั้นก็ผัดนะครับลงไปในนี้แล้วก็คลุกนะฮะหลังจากนั้นผมก็จะปิดฝานะครับแล้วก็บ่มเอาไว้นะฮะจนมันนุ่ม